3 สิ่งนะคะที่สมองเศรษฐีต้องมีเดี๋ยววันนี้ครูจะมาบอกนะคะ ข้อแรกคุณต้องมีความอึดค่ะ อึดที่จะเจออุปสรรค อึดที่จะเจอปัญหานะคะ คุณแก้ปัญหาได้หมดนะคะ คุณไม่ต้องคิดเลยนะคะว่ามันคือปัญหาหรือว่าอุปสรรค มันคือข้อได้เปรียบนะคะ ข้อได้เปรียบที่จะทำให้คุณนะคะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ มันคือความอึดของคนที่จะต้องมีนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จนะคะ เขาเจอความผิดพลาดเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เขาก็มองว่ามันเป็นวิธีการใหม่ๆ ให้เขาได้เรียนรู้และเป็นประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เขาจะต้องเรียนรู้นะคะ ข้อที่2ความชอบค่ะ ความชอบในการที่จะทำอะไรที่เขารักนะคะ แล้วเขาก็ลงมือทำแบบที่มีความสุขนะคะ มันเป็นข้อได้เปรียบที่ไม่แฟร์เลยนะคะสำหรับคนหลายๆคนนะคะ เพราะว่าบางคนเขาทำเพราะหน้าที่ เขาไม่ได้ทำเพราะว่าเขาชอบ ถ้าคุณชอบคุณรักในสิ่งที่คุณทำนะคะ บอกเลยนะคะว่ามันมีแต่ประสบความสำเร็จ เวลาที่คุณเจอปัญหาอะไรนะคะ คุณก็จะมองว่าทุกอย่างมันคือประสบการณ์ที่คุณจะต้องได้รับมันนะคะ แล้วคุณก็มองว่าอะไรที่มันเป็นปัญหาเข้ามานะคะ มันคือสิ่งที่พระเจ้าส่งมาให้ เพื่อที่จะท้าทายให้คุณได้แก้ไขปัญหาแล้วก็ประสบการณ์ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ ข้อที่3นะคะคือความฝัน คนที่เขาเป็นเศรษฐีนะคะเขามีความฝันเยอะมากเลยค่ะ แล้วไม่ใช่ฝันอย่างเดียวนะคะ เขาทำ เขาลงมือทำค่ะ เขาไม่กลัวเลยนะคะว่าสิ่งที่มันเป็นความฝันคนอื่นเขาจะว่าเขาเพ้อเจ้อ เพราะว่าเขาไม่เคยบอกใคร มันเป็น secret ค่ะ เขาสร้างความฝันของเขาให้เป็นจริง และเขาไม่ได้สร้างให้เป็นจริงอย่างเดียวนะคะ เขายังช่วยเหลือหลายๆคนให้มีความฝันที่จะให้ทุกคนนะคะ สามารถที่จะสร้างฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้ด้วยนะคะ คุณอย่าลืมนะคะว่าคุณจะต้องฝันให้ใหญ่ด้วยนะคะ ฝันว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงประเทศ เพราะถ้าเกิดคุณไม่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่แล้วนะคะ คุณมีความฝันเล็กๆนะคะ คุณก็จะไม่มี passion ในตัวเอง คุณจะไม่มีแรงบันดาลใจ แล้วคุณก็จะไม่มีพลังด้วย และนี่แหละค่ะคือ3สิ่งนะคะของเศรษฐีนะคะที่เขามีกัน แล้วคุณต้องมีด้วยนะคะ แล้วคุณอย่าลืมนะคะ คุณต้องกลับไปเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้เป็นเศรษฐีวันนี้และตอนนี้เลยค่ะ แล้วคลิปหน้านะคะ มาเจอกับครูลิต้าสอนสร้างธุรกิจและสิ่งที่คุณรักค่ะ